เลือกตั้งอ่ะดูชื่อพรรคแบบ
พรรคนี้มีแต่เกย์เฮ้ยฟังดูดี
ดูพรรคแบบ
มีแต่คนดี
พรรคนี้แบบเหมือนแบบพ่ออ่ะ
เออยศนันโกโดโกะ
ทำไมพรรคนี้ดูเก๋จัง
โกโดโกะ
พรรคนี้เหมือนพ่อเลยอ่ะ
แต่พรรคนี้ก็ดูหล่อ
แถมเป็นเกย์ด้วย
แต่เป็นเกย์ว่ะ
นายวิริศักดิ์ฮิโดชิฮิโดชิ
นี่ตีมันตีมันเพื่อนเข้ามาดิเฮ้ยมาเติมดิโอ้อะไรวะไม่มาเติมมาเติมโอ้โห
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่สวัสดีครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
นั่งนั่ง
พวกผมมาจากพรรคนี้มิตรเกครับผม นโยบายพรรคก็มีตามนี้ครับ
สร้างปัญหาต่อก่อปัญหาใหม่ไม่ปองดองไข่ใส่ทุกคนที่เห็นต่างครับผม
ครับผมนายวิทยาศักดิ์ป้องกันฮิเดโทชินะครับ เป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็คนนี้ครับรองหัวหน้าพรรค
เข้มเบะซุนซินครับ
ครับ
ลูกครึ่งเนี่ยนี่เนาะ
มืออื่นกับหาเสียงแล้ว ขอฝากพรรคนี้มิตรเกได้ด้วยครับพ่อแม่
ฝากไว้
ฝากได้ด้วยครับฝากได้ด้วยครับ
เก่งใจเก่งใจ
ครับ มืออื่นเป็นเรื่องตั้งเลยด้วยครับผมพวกผมอากลับก่อนด้วยครับ ครับพ่อแม่ครับสวัสดีครับ
Wow.
โอ้ยหลายก็พักนั่นอีก
หมูทะ
อุ้ยตัวนี้คนตะหักเลยอ่ะ
นี่ซื้อโลดมีเงินตั้ง2,000
สวัสดีครับพ่อ
ครับเชิญนั่งก่อนครับเชิญนั่งก่อนครับ อันนี้มาหาเสียงที่ครับ
แม่นครับอันผมพรรคคนดีครับ ผมเป็นประธานชื่อยศนันโกดะครับผม
อุ้ยคนญี่ปุ่น
อันนี้ท่านรองครับ
ผมชื่อพีระดลบ่อนซ้อนครับ
อุ้ยคนดี
อันนี้รองอีกคนหนึ่งครับ
ผมชื่อธีรพัฒน์ยานยนต์ครับ
โอ้
มีแต่ลูกครึ่งเนาะ
แมนบ่เต็มจักคนแมน
นะครับ
นโยบายด้วยครับ
นโยบายว่าไง
นโยบายพรรคเขานะครับ ใจไม่ถึงเงินไม่มาก ใช้ยากแต่อยากเป็น
พรรคเฮานี่สิมาพัฒนาหมู่บ้านครับ ครับผม เฮ็ดให้มันดีขึ้นครับ
ครับผม
พ่อกับแม่ก็อย่าลืมไปเลือกด้วยครับ อีก2-3 มื้อนี่แหละครับ
ได้ครับได้ครับได้
ครับผม ครับผมขอบคุณครับครับ
ไปส่งให้มาเด้อ
โอ้กับขอบคุณครับ
โซ พักนี้แม่งบ่มีเงินให้คือผักก่อนว่ะ
โน่พักกันให้ทั้ง2,000
สงสัยพักหนีจนเด้เข้ามา
แต่นโยบายเขาก็ดีอยู่เด้
แม่นแต่ว่าเขาบ่ให้เงินเด้เขาสิเอาเงินส่วนนี้ไปกินหมูกระทะเขาสิ
แต่ว่าเงิน2,000เขาก็ได้เสื้อผ้าได้หยังพุ่นเด้เนาะ
เฮ้ยมึงข้าไปเบื้องหลังกันบอ
หนังเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่ สวัสดีครับครับทางนี้ครับ ครับ ขอบคุณครับ พรรคผมนะครับมาจากพรรคนี่มิตรเกได้หวายว่ามีอย่างมาก มีแต่เงินครับ
นี่ครับงั้นเลือกครับผมเลือกครับเด้อ
ครับฝากได้ด้วยครับผม
อย่าบอกไปอย่าบอกไป
นโยบายอาจจะว่าดีแต่เงินมีให้แน่นอน ครับเลือกพรรคผมเงินเต็มๆครับผมครับฝากได้ด้วยครับพ่อแม่ครับขอบคุณมากครับครับ
ลำรวยครับลำรวย
คุณตำรวจ คุณตำรวจ ฉันมีเรื่องมาแจ้งค่ะ
ครับ วันนี้ครับเรื่องแจ้งเรื่องอะไรนะครับ
ฉันไปเห็นการทุจริตการเลือกตั้งค่ะ
พอจะมีหลักฐานไหมครับ เราจะได้ หาหลักฐานมาช่วยในการสืบสวนครับ
แป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ
เฮ้ย บักดีมัน บักโกเดอะแล้วก็บักเข้มเบะ ว่าแล้วหนาซัวๆจังมันตรงโก
เดี๋ยวทางเราจะเก็บหลักฐานชิ้นนี้ไว้นะครับ เพื่อแบบเป็นการ มัดตัวผู้ต้องหานะครับ เดี๋ยวทางเราจะ ดำเนินการให้ถึงที่สุด แล้วก็ใช้เวลาคงใช้เวลาไม่มากครับ เพราะว่าหลักฐานค่อนข้างจะชัด
ใช่ครับ
เดี๋ยวทางเราจะดำเนินการให้นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็ลงบันทึกประจำวันก่อนครับ เดี๋ยว ทางเราจะ
ดำเนินการให้เร็วๆที่สุดครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ ตรวจสอบรายชื่อแล้วก็ลงชื่อให้ด้วยนะคะ
รู้สิเลือกเบอร์อะไร
เบอร์นี้
เลือกเบอร์ไหน
แต่ว่าเบอร์นี้
เบอร์นี่เบอร์นี่
เบอร์สอง
ต่อไปนี้ครับจะเป็นการเปิดหีบนับคะแนนบัตรเลือกตั้งนะครับ บัตรดีเบอร์1ครับ
เย้
ต่อไปครับต่อไป บัตรดีเบอร์2ครับ ว้าวครับครับครับ บัตรดีเบอร์2ครับ
ขอบคุณครับครับครับ
บัตรดีเบอร์1ครับ มากล่องต่อไปครับมากล่องต่อไป บัตรดีเบอร์2ครับ บัตรดีเบอร์1ครับ
เฮ้
บัตรดี เบอร์1ครับ เอาละครับผลการเลือกตั้งก็ออกมาเป็นเอกฉันท์แล้ว ว่าเบอร์1นะครับพรรคนี้มีแต่เกย์ ได้เป็นนายกครับชนะการเลือกตั้ง ดีใจด้วยครับ นะครับ
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับที่เลือกพรรคนี้วิตเกพวกผมกับสิเฮ็ดงานใส่ซื่อสะอาดปลอดภัย ไว้ใจได้แน่นอนครับผม บ่คดโกง ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวครับ
อย่างครับคุณตำรวจ
ถ้าเขาได้รับแจ้งมาว่า คุณวิรศักดิ์เนี่ย ได้เหตุการณ์ทุจริต
บ่ได้ครับบ่ได้เฮ็ด
บริเหตุจังไหนครับหลักฐานคาตา บักเข้มเบะพร้อม
ทางเขามีหลักฐานในการมัดตัว ขอเชิญไปให้ปากคำอยู่โรงพักครับ
บ่ได้เฮ็ดนะครับพวกผมบ่ได้เฮ็ดนะครับ
ตอนนี้
ผมสงสัยใช้ชื่อนะครับ
ไปครับ
มันบ่ได้เฮ็ดครับบ่ได้เฮ็ดอีหลี
มันเกิดอะไรขึ้น
ละครเรื่องนี้นะครับสอนให้รู้ว่าการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเป็นสิ่งที่บ่ดีคะแนนที่ได้มาแบบบ่ดีทำให้ประเทศบ่เจริญ ขอบคุณครับ